ครับพบกับผมสอนอพระเครื่อง เอฟ ซี ในช่อง Sornor Channel อีกแล้วครับ คลิปนี้วันนี้ผมได้นัด น้องนักศึกษาไว้ท่านหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาเล่าประสบการณ์ที่เขาบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อ่าเป็นเหรียญกฐิน สี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งได้ข่าวมาว่าเกิดอุบัติเหตุ ห้า ครั้งนะครับ แล้วเขาแขวนเหรียญกฐิน สี่สิบเจ็ด กับตะกรุด ไตรมาสปี ห้าสิบ ติดกายตลอดนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุทุกครั้งก็ไม่มีส่วนใด ของร่างกายที่หักเลยนะครับ มีแต่แผลถลอกนะครับ เดี๋ยว ไปฟังจากปากเขาเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ ครับมาถึงแล้วครับนี่ครับ MidMark ครับ สวัสดีครับ MidMark
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้ จะมาขอทำคลิปเล่าประสบการณ์ที่บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยน อ่าที่ ได้ข่าวว่าคุณพ่อให้มาไว้บูชานะครับ ก็อยากจะทราบว่าที่บูชามี เหรียญรุ่นไหนครับ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ ลูกศิษย์ลูกหา บูชากันหรือเปล่าครับ ขอชมหน่อยครับว่าเป็น เหรียญรุ่นไหนครับ
ครับได้ครับก็ มักจะไม่ค่อยรู้วัตถุมงคลสักเท่าไหร่ครับแต่ส่วนมากคุณพ่อจะเป็นคนที่เป็น เอามาให้เราใส่มากกว่าเพราะว่าเราเป็นคนที่ เกเรด้วยสมัยก่อนครับก็จะเป็น อันนี้ครับเป็น
อ๋อเป็น ซูมใกล้ๆหน่อยสิ
นี่ครับ
เป็นเหรียญกฐิน สี่สิบเจ็ด นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็มีตะกรุดด้วยนะครับอันนั้นจะเป็นตะกรุดไตรมาสห้าสิบดอกยาวๆนะครับ อ่านั่นนะครับ แล้วก็จะมีตะกรุดอีกดอกน่าจะเป็นของหลวงพ่อเกาะวัด อ่าที่ชัยนาทนะครับ อ๋อชุดนี้ใช่ใช่ไหมครับที่ มีประสบการณ์ที่รถไปพลิกคว่ำ
ใช่ครับ
กี่ครั้งครับ
โอ้ถ้าเป็นสมัยมัธยมเลยคุณพ่อจะ ให้ใส่เลยตั้งแต่ใหม่สมัยมัธยมครั้งแรกที่ประสบอุบัติเหตุตอนนั้นก็คืออ่าขับรถไปรับ ใบจบมัธยมสามครับมัธยมที่มสามถ้าเรียกง่ายๆก็คือมสามครับแล้วก็ช่วงนั้นคือเราก็ค่อนข้างจะรีบไปเพราะเราจะรีบไปเอาใบมาให้คุณพ่ออะไรอย่างนี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุตรงที่มีแท็กซี่ขับรถมาแล้วแบบเบี่ยงขวาแล้วเราแบบเราขับมาด้วยความเร็วแต่ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นในซอยอย่างนั้นก็คิดว่าน่าจะเร็วช่วงความเร็วประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้เราก็เราไม่เห็นแล้วเขาเบี่ยงมาพอดีเราก็รีบเบรกเลยแล้วเบรกเหมือนมันเบรกไม่ค่อยอยู่ครับมัน
อืม ครับ อืม อืม อืม
มันสะบัดแล้วเหมือนมีคนผลักแบบ เหมือนรถมันดีดแล้วมันผลักตัวผมออกไปอ่ะถ้าแต่ถ้าถ้า
อืม
ถ้ารถไม่ผลักออกมาตอนนั้นก็คือหน้าน่าจะไปชนกับท้ายเลยครับ ทั้งตัวไปชนกับท้ายแท็กซี่เลยครับ อันนั้นคือครั้งแรก
อืม
แต่ครั้งนั้นก็คือปลอดภัย
ครับ
ไม่มีแบบบาดเจ็บอะไรมากครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าอุบัติเหตุ
อันนี้เป็นครั้งที่ครั้ง
ที่เจ็บหนัก
อันนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
นี่ครั้งแรกเลยครับ แล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งที่คิดว่าที่ปาฏิหาริย์มากๆก็คือ ตอนนั้นขับรถเราจะไปบ้านเพื่อน ตอนนั้นก็ใส่ safety อะไรเต็มตัวแล้ว แล้วก็ขับไป ด้วยความเร็วประมาณร้อยร้อยนิดๆ ตอนนั้นมาร์คเป็นคนขับเป็นเขาเรียกว่ามอไซค์ที่แบบค่อนข้างที่จะซีซีค่อนข้างสูงหน่อย แล้วเวลาขับเราเบี่ยงขวาคือจะแซงรถข้างหน้า
อืม
แล้วเราไม่เห็นเป็นลูก เขาเรียกว่าเป็นลูกอะไร ลูกระนาดหรือเป็นเป็นลูกกลิ้งอะไรสักอย่างเนี่ยครับที่ถนนตาแมวใช่
เป็นตาแมวที่อยู่กลางถนนเนี่ย
แล้วเราก็ขับไปเหมือนมันลื่น แล้วมันสะบัดข้างหน้ามันสะบัดแบบแรงมาก เราคุมรถไม่อยู่แล้วเราก็เหมือนอีกรอบนึงก็เหมือนมีคนผลักเหมือนแบบรถมันดีดเราออกไปอ่ะ
อืม
แต่รถรถก็ไปคนละทางเราก็ไปอีกเลนหนึ่งตัวเรากระเด็นไปอีกเลนหนึ่งแล้วมีรถกระบะขับมาแล้วเราก็แบบแถไปเรื่อยๆแบบไปเรื่อยๆเลยอ่ะแล้วก็ตอนนั้นเกือบโดนรถกระบะเหยียบเข้าที่ศีรษะเหมือนกันครับ ตอนนั้นเขาเบรกทันตอนนั้นแล้วก็เราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาปลุกตอนนั้นก็
อืม ครับ
ตกใจเหมือนกัน แล้วก็มี มีบาดแผลนิดๆหน่อยๆไม่เจ็บแต่รถคือพังยับเลยตอนนั้น อันนั้นคือครั้งที่สองที่คิดว่าหนักที่สุด
ครับ
แล้วก็จะมี อีกครั้งหนึ่งคือครั้งสุดท้ายที่เราคิดว่าจะเลิกขับแล้ว คือตอนนั้นคือหนักมากๆ ก็คือตอนนั้นหัวค่ำกลางคืนหน่อยๆ เราขับรถเราจะไปกิน กินของหวานกับเพื่อนๆในแก๊งมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
แล้วก็ เป็นช่วงดึกแล้วตรงนั้นไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่เราก็ขับไปแล้วใช้ความเร็วค่อนข้างสูง แล้วก็ตกหลุมเผลอไม่เห็นหลุม
ครับ
ล้อข้างหน้าไปตกหลุมของถนน แล้วตอนก็สะบัดอีกรอบ แล้วก็รถก็ดีดเราอีกดีดกระเด็นออกมาข้างทาง แล้วรถตอนนั้นก็รถก็เยอะด้วย
อืม
แต่เรากระเด็นออกมาข้างทาง แต่รถก็อยู่ทางถนนเหมือนเดิมคือกลิ้ง แต่ตัวเรานี่คือเหมือนเหมือนมีคนผลักออกมาแบบเหมือนมีรถอะไรสักอย่างอะดีดเราออกมามาตรงฟุตบาท แล้วตอนนั้นก็คือมี
อืม
มีแผลเลย แล้วก็มีแผลตรงนี้
อ๋อ นี่ครับแผลนะครับนี่แผลเป็นนะครับ
นี่ แผลแล้วก็ที่ขาอันนี้ไม่น่า
ขาอีก
ไม่น่าจะเปิดได้คือยาวมาก ตอนนั้นคือหนักที่สุดแล้วก็
อืม
แล้วก็ตรงตรงหน้าท้องตรงนี้ครับ
อืม ตรงหน้าท้องนะครับ
ตรงนี้ครับ
ยังเป็นแผลเป็นอยู่นะครับเนี่ย
อันนี้ยังเป็นแผลเป็นอยู่
นี่ครับประสบการณ์
แล้วก็ที่แขนนี่ครับ
นี่ นี่ครับ
นี่ครับ อันนี้ประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วหลัง แล้วก็หลังจากนั้นก็เลิกขับรถไปเลย แล้วก็ ก็ปล่อยขายทิ้งไปเลยครับช่วงนั้น
ก็คือมีวัตถุมงคล
ก็
ก็มีสร้อยเส้นนี้เส้นเดียวใช่ไหมครับ
ใช่จะใส่ตลอดเวลาเวลา เราจะขับรถหรือไปทริปต่างจังหวัดเราก็จะไหว้ก่อนว่าว่า
อืม
ขอให้ปลอดภัยนะคะวันนี้เราเดินทางตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กล่าวตลอด
แต่ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุเหมือนเหมือนมีคนดีดตัวออกมาใช่ไหมผลักออกมา
ใช่ใช่
อืม
ก็อันนี้ก็แล้ว ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
แต่ในตัวมาร์คคิดว่าเหมือนมีคนผลักตอนมาร์คขับรถอยู่มันมันเหมือนอะไรดีดมาร์คออกมาตลอดเลยเวลามาร์คชนบางคนเขาขับรถเขาติดกับรถที่เราเห็นข่าวกันที่แบบขับรถอยู่แล้วก็
อ่า รถจะทับตัวเอง
ตัวเราก็ ทับไปเลยแล้วก็เราก็ติดอยู่กับรถแล้วก็ มีมีหนักสุดเคสหนักสุดก็คือเสียชีวิตเลยอย่าง
อืม อืม
ในเกกวนมาร์คก็มีเหมือนกันครับที่แบบขับด้วยความเร็วแล้วก็เสียชีวิตเลยก็มีเหมือนกันครับ
อุบัติเหตุที่ที่ผ่านมาอ่าตามร่างกายไม่มีกระดูก ร่างกายหักแขนขาไม่มีหัก
ไม่มีเลยครับส่วนมากก็จะเป็น
มีแต่ถลอก
ถลอกแผลเป็นแต่ครั้งเคสนี้ก็คือหนักสุดที่เราแบบ โอเคเราไม่ขับแล้วขายรถทิ้งดีกว่าอะไรอย่างนี้
อืม อืมแล้วก็ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุก็
อ่า
จะมีอ่าทางเจ้าที่ไปช่วยใช่ไหมครับครั้งสุดท้าย
ใช่
มีโปรเต็กตึงไป
ไปรับตอนนั้น
ไปรับเลยใช่ไหม
คุณพ่อมาหาด้วยเราก็แบบเห็นหน้าคุณพ่อแล้วโอเคเราคิดว่าเราจะเลิกขับแล้วตอนนั้น
อืม
เจ็บมากๆอันนี้เข็ดเลย
อืม
อันนี้แล้วแต่
อืม แล้วมันก็
ความคิดของคนนะครับอันนี้
คือทุกครั้งเนี่ยที่เราเรา อ่าใส่สร้อยเส้นนี้ อ่าเราก็จะบอกกล่าวหลวงพ่อเพี้ยนทุกครั้งใช่ไหมครับว่าอ่าขอให้
ใช่
ปกปักรักษาคุ้มครองให้เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะ
อืม
บทท่องบทสวดก่อนนะโมสามจบแล้วก็จะอธิษฐานขอพรก่อนว่าเราจะขับรถไปตรงนี้นะขอให้ปลอดภัยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เคยไปกราบ หลวงพ่อเพี้ยนที่ลพบุรีบ้างไหมครับ
เคยครับเคย
โดนเคาะหัวไหม
อืมหัวหัวสะบัดเลยครับ
โดนน้ำมนต์ตอนนั้นนะนะ
ใช่
ก็ นี่แหละครับเป็นประสบการณ์ตรงจาก MidMark นะครับที่ ได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับอันนี้ จาก คนที่ มีประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ด้วย เหรียญทองแดงนะครับ เหรียญกฐินสี่เจ็ดนะครับแล้วก็ตะกรุดไตรมาสห้าศูนย์นะครับที่เขาคล้องอยู่นะครับติดกายประจำนะครับ ก็น่าจะส่วนหนึ่งก็จาก บารมีของหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะบุญเก่าเขาคงดีอยู่นะครับเขาถึงไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ผ่านมาก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ นี่แหละครับด้วยพุทธคุณ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนพ้องน้องพี่และทุกท่านได้ฟังนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ